น้ำฝน กุลณัฐช้ำรัก พระเอกมีโลก2ใบ ร่ำไห้จนหนีไปเมืองนอก น้ำฝน กุลณัฐช้ำรักเปิดหัวใจเคยมีรักแรกแบบลับๆกับพระเอกในวงการ โป๊ะแตกผู้ชายมีโลก2ใบ มีผู้หญิงอีกคน คบคนใหม่ก็โดนบอกเลิก ถึงขั้นต้องพึ่งสายมู โลดแล่นในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน จากนางเอกสายขวัญใจแฟนๆ สู่ตำแหน่งคุณแม่ลูกหนึ่ง ที่หุ่นเป๊ะหน้าสวยไม่มีเปลี่ยน สำหรับน้ำฝน กุลณัฐ ซึ่งได้ออกมาเปิดใจในรายการ คลับฟรายเดย์โชว์ ทุกเรื่องราวความรักในชีวิตที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนแบบหมดเปลือก เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่ กับเรื่องราวที่เคยมีรักแรกแบบลับๆกับคนในวงการ และเหตุผลที่ต้องเลิกกับคนในวงการคนนี้ เพราะประโยคที่ว่าเราเลิกกันเถอะครับ อยากได้เขากลับมาถึงกับต้องพึ่งสายมู เพราะผิดหวังกับผู้ชายไทยบ่อย จึงมุ่งมั่นมากที่จะออกนอกประเทศ รับเคยทะเลาะกันอย่างหนักกับแม่เรื่องของแต่งงาน และประโยคบีบหัวใจของลูกสาว ที่ทำให้คุณแม่คนนี้ร้องไห้หนักมาก น้ำฝน กุลณัฐเผยว่าฝนเคยมีความรักกับคนในวงการมาก่อน กับความสัมพันธ์ครั้งนั้นไม่มีใครรู้เพราะเป็นพระเอกในฝันของเพื่อนที่อาศัยยืมมือเราให้ไปชอบ ก็เป็นรักแรกที่นานอยู่ 7-8 เดือน ก็เลิกกัน ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เพราะว่าเขามีอีกคนนึง และความรักก็กลับมาสู่คนในวงการอีกครั้ง น้องเขาเป็นเด็กใหม่ เขาเพิ่งเข้ามาในวงการ ความที่เราสองคนคบกันแล้วเขาก็ดังมากที่เราเลิกกันเป็นวันที่เหมือนแบบเขาพูดกับเราว่าเลิกกันเถอะฝน แล้วเราก็เฮ้ย 2-3 วันเขาก็โทรกลับมาร้องไห้ ร้องไห้เหมือนเด็กเลย แล้วเขาก็บอกว่าฉันรู้ว่าในอนาคตฉันจะต้องเสียใจกับสิ่งที่ฉันทำ แต่ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะเหตุผลที่ว่านี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เคยเล่าที่ไหน ด้วยความที่เราอยากได้เขากลับมามาก เราก็ไปหาหมอดู หมอให้ปลุกเสกมะนาวมาให้ลูกนึงแล้วเขาบอกว่าตอนสัมภาษณ์ให้กำอันนี้ไว้นะ แล้วนักข่าวก็ถามว่าได้ข่าวว่าทั้งคู่จะแต่งงาน แล้วผู้ชายก็เป็นแบบเราเลิกกันแล้วครับ เราคือตอนนั้นบีบมะนาวจะเป็นน้ำอยู่แล้ว คือมะนาวไม่ช่วยอะไร แล้วในที่สุดก็มาเจอความรักที่เป็นความรักสุดท้าย น้ำฝน กุลณัฐได้กล่าวว่านอกวงการก็มีแล้ว ในวงการก็มีแล้ว เราก็เลยไม่เอาแล้วดีกว่า ออกนอกประเทศดีกว่า คือไม่เอาผู้ชายไทยแล้ว เราเจอเขาตอนแรกคือเราไม่ชอบเลย เพราะว่าเขาเมามาก แล้วมาถามเราว่าไปเที่ยวฮ่องกงด้วยกันไหม เราก็แบบทำไมผู้ชายคนนี้เป็นแบบนี้ คนนี้ไม่ไหว แล้วสิ่งที่เรากังวลก็คือ เขาจะมีภรรยาอยู่แล้วหรือเปล่า คุณแม่อยากให้ลูกแต่งงานโดยตลอด น้ำฝน กุลณัฐกล่าวว่าทะเลาะกับเขาแรงมาก ทำไมแม่ต้องพูดเรื่องนี้ด้วย ฝนเบื่อมาก เพราะเรารู้ว่าแม่พูดกับจอร์ดอนไม่ได้ แม่อยากจะให้เขาแต่งงาน แม่ก็ไปพูดกับเขาเองแล้วกัน เราก็ประชดแหละ แล้วแม่ก็เขียนจดหมายให้เราไปหาคนแปลให้เขาหน่อย พอวันที่แม่ป่วย คือมันเลวร้ายมาก เช้าขึ้นมาแม่ป่วยพูดไม่ได้ พอเห็นแม่เริ่มอาการดีขึ้น ฝนเลยหันไปถามเขาว่า เธอคิดจะแต่งงานกับฉันไหม ฉันอยากให้แม่ไปงานแต่งงานฉัน แล้วมันก็มีเรื่องเศร้าอีกอันหนึ่งที่แบบตอนนี้ ทาเรียเขาโตแล้ว3ขวบครึ่ง เราก็คุยเล่นกับเขาว่า ทาเรียถ้าหมามีแก่ ทาเรียจะดูแลหมามีไหม ทาเรียเขาก็บอกว่าไม่อยากให้หมามีแก่ เราก็ถามเขาว่าทำไม ทาเรียกลัวหมามีพูดไม่ได้ นับว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่กว่าจะมีชีวิตที่ครบเครื่องทั้งเรื่องครอบครัว การงานและความสุขได้นั้น เธอคนนี้ต้องผ่านความทุกข์และเสียน้ำตามานับครั้งไม่ถ้วน